มาแล้วนะครับ ตัวเดียวอันเดียวหนึ่งทีมที่น่าสนใจประจำค่ำคืนนี้นะครับ ตามสไตล์มิสเตอร์ห่านวางบอลครับ มาวิเคราะห์ที่การแข่งขันฟุตบอลฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพกลุ่ม C นัดสุดท้ายในคู่ของเบนฟิก้าพบกับทางบาเยิร์นมิวนิกนะครับ เบนฟิก้าเนี่ยขอแค่ไม่แพ้นะครับก็จะเข้ารอบแบบไม่ต้องไปลุ้นผลอีกคู่บาเยิร์นเนี่ยเข้ารอบชัวร์แล้วนะครับอาจ rotation นักเตะในบางตำแหน่งครับส่วนทางทีมเบนฟิก้านี่พวกเขาไม่แพ้ใน 90 นาทีมา 15 เกมรวดนะครับแต่สถิติ head to head กับทีมเสือใต้เนี่ยคือฝันร้ายเลย เพราะว่าแพ้มา 10 จาก 13 นัด ก็โดนยิงเฉลี่ยแล้ว 2.77 ลูกต่อเกมนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยบาเยิร์นเองอาจไม่เร่งในเกมนี้นะครับหลังจากตีตั๋วผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมไปเป็นที่เรียบร้อยเบนฟิก้าเองก็ขอลุ้นเสมอสุดใจในค่ำคืนนี้ครับวันนี้เลยขอเชียร์ทางทีมตรานกเหยี่ยวเบนฟิก้านะครับมีลุ้นไม่แพ้ขาดหรือว่าสามารถยันเสมอทีมเสือใต้ได้ครับสกอร์ที่แนะนำครับว่าน่าจะอยู่ที่ 1-1 หรือว่าอาจจะแพ้แค่1ประตูต่อ 2 เท่านั้นยังพอเข้ารอบแบบเสียวๆได้ครับถ้าชอบแนวการวิเคราะห์วิจารณ์แบบนี้นะครับสามารถกดติดตามลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับแล้วเจอกันในทุกวันกับมิสเตอร์ห่านวางบอลครับ